ก็ดิฉันคิดว่าในส่วนของรัฐบาลเราก็ให้การสนับสนุนทุกศาสนานะคะแล้วก็สิ่งไหนที่เราร่วมกันทำได้แล้วก็เป็นประโยชน์ก็ยินดีอยู่แล้วนะคะค่ะก็คงต้องดูเนื้อหาในรายละเอียดบ้างแล้วก็ที่สำคัญก็คงจะ สุดท้ายแล้วคงต้องนัดหารือในเรื่องของการชี้แจงด้วยนะคะเพื่อเกิดความเข้าใจตรงกันแล้วก็ความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมค่ะเรื่องปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเราให้ความสนใจ อยู่แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องร่วมกันในการแก้ไขปัญหานะคะซึ่งรัฐบาลก็ได้ ให้ความใส่ใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วก็ได้มีการมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปเพราะโดยเฉพาะกระทรวงที่เกี่ยวข้องนั้นต้องลงไปทำความเข้าใจในพื้นที่ปัญหาตอนนี้ก็คือการที่เราจะทำยังไงให้การทำงานในส่วนกลางแล้วก็ส่วนพื้นที่นั้นเป็นเอกภาพให้เร็วที่สุดนะคะ ก็คงจะมีการนัดหารือแล้วก็ติดตามในการลงไปพื้นที่อีกอยู่แล้วค่ะ